ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีในช่วงสเปคเด่นประจำเดือนเมษายนปี 2557 ในช่วงงบประมาณ 20,000 บาท ได้สเปคดังนี้ CPU Intel Core i3 4130 ตัวนี้เป็นน้องเล็กสุดใน Core i เพราะว่า Core i จะมี i3 i5 i7 ผมเลือก i3 มานะครับ Socket LGA 1150 เป็น Socket ที่ว่าใหม่ที่สุดณจุดนี้เมนบอร์ดที่กำลังจะออกใหม่เป็นตัว Z97 อะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นซ็อกเก็ต1150 เหมือนเดิมนะครับ CPU ตัวนี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ หรือว่าใครจะซื้อบอร์ดใหม่ CPU นี้ก็ใช้ได้ หรือใครจะซื้อ CPU ใหม่บอร์ดนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับ CPU ต่อมา RAM Kingston HyperX Bus 1,600 ขนาด8 GB เป็นที่คุ้นเคยกันดีนะครับ สเปคเด่นประจำเดือนตอนล่าสุดของปีที่แล้ว เหมือนพูดว่าเหมือนไม่นานใช่ไหมมันนานนะครับ ก็ใช้แรมตัวนี้นะครับ มันจะมีซิงค์ทั้งสีดำสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นสีฟ้า ก็ ต่อมาเมนบอร์ดนะครับ ASUS H81I-PLUS ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่ใช้ชิปเซ็ต Intel H81 นะครับ i ก็คือ ITX นั่นเอง เมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ดขนาด ITX เพราะว่าเอามาใส่กับเคส ITX เจ้าของรายการนี้ไม่เล็กแต่ชอบของเล็กๆ อ่ะ ต่อ นะครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็ใส่ CPU ได้หมดเลยนะครับ i3 i5 7 Celeron Pentium อะไรได้หมดเลย ถามว่าทำไม บอกทำไม เพราะว่ามีหลายๆคนถามมาว่า ถ้าจะจัดสเปคตามเนี้ย แต่จะเพิ่ม CPU เป็น i5 จะเพิ่มการ์ดจอเป็น 760 อะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ครับ เพราะว่าเมนบอร์ดขอให้หา CPU ที่มันเป็นซ็อกเก็ต1150นะมาใส่ก็คือนี่นะครับ นี่ตรงนี้นี่ i3 i5 i7 Celeron Pentium นะครับ คือใส่ได้หมดเลยนะครับ ให้เป็นซ็อกเก็ต1150 พอนะครับ สามารถอัปเกรดกันได้สบายๆ ตรงนี้ก็ผ่านไป Power Supply Seasonic ซูมออกหน่อย Seasonic M12 II Bronze นะครับ Evo Edition ตัวนี้ขนาด 520 วัตต์ แต่เหลือๆเลยนะครับ เพราะว่า system นี้คือทั้งระบบเนี่ยนะครับ กินไฟประมาณไม่ถึง 200 วัตต์ด้วยซ้ำนะครับ ใครจะอัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอก็ได้นะครับ ถ้าเคสมันใส่ได้ ก็อัปเกรดกันได้นะครับ สบายๆ ต่อมาก็การ์ดจอ ASUS GeForce GTX 750 เป็นการ์ดจอจาก ASUS ที่ใช้ชิปจาก NVIDIA ในรุ่น GTX 750 นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อไฟเพิ่มนะครับ ใครจะอัปเกรดเป็นพวก 760 770 ก็ได้นะครับ แต่ขอว่าเป็นการ์ดสั้นนะครับ ถ้า 760 จะมีตัว gaming ของ MSI นะที่เป็นการ์ดสั้นสามารถใส่เคส CoolerMaster Elite 110 ได้นะครับ เคสตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว การ์ดจอตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว Power Supply ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว กดดูใน Channel ได้หรือว่าคำอธิบายด้านล่างวิดีโอ เคสตัวนี้ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ CoolerMaster Elite 110 นะครับ เคสตัวนี้เป็นเคสขนาด mini ITX แต่ใส่ power supply ขนาดปกติได้นะครับ ไม่เปลืองเงินสำหรับ power supply ขนาดพิเศษ แต่ไม่สามารถใส่ได้ DVD ได้ตัวนี้ ใส่การ์ดจอยาวได้ไม่เกิน 22 เส้นนะครับ ก็เป็นเคสที่รีวิวไปแล้ว แล้วเราจะรีวิวซ้ำอีกไหมไม่นะครับ เคสตัวนี้เทียบขนาดกับมือผมนะครับนี่ประมาณนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็ก สุดท้าย Hard Disk WD Blue 1 TB รหัส EZEX เป็นที่คุ้นเคยกันดี Hard Disk ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมไม่เอา 500 เพราะว่าเพิ่มเงินอีกนิดเดียว 200-300 บาทก็ได้1 เทราไบต์แล้ว ได้ความจุเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง แต่ราคาไม่เพิ่มขึ้นเท่าหนึ่ง คุ้มไหม คุ้มสิ ก็เอามาสิ นั่นแหละ จบ ต่อไปก็ Quick Unbox ให้ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างพร้อมกับรีวิวเล็กๆ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ เคสตัวนี้จะเรียกว่าเป็นเล็กแรงดำมินิก็ว่าได้นะครับ นี่คือเล็กแรงดำ V2 ส่วน V1 มันกลายร่างเป็น V2 ไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันเล็ก มันแรง มันดำ ก็เล็กแรงดำมินินะครับ เครื่องนี้ อ้าว Quick Unbox กันเลยเริ่มต้นที่ CPU กันก่อนนะครับ CPU Intel Core i3 แต่ไม่ได้มี 3 คอ เปิดกล่องออกมา เลื่อนมันออกมา ก็จะเจอกับ Heatsink และพัดลมและไอ้นี่มันมาได้ไง มันมาอยู่นี่ได้ไง มันคือขั้วต่อพัดลมนะครับ Heatsink พัดลมแล้วก็ตัว CPU นะครับ ตัว CPU นี่แปะแกะออกมา แกะออกมา อย่าหล่นนะลูก แกะออกมา นี่ซูมเข้าไป โฟกัสอีกหน่อย Intel Core i3 4130 นั่นเอง มันก็คือ CPU แบบไม่มีขานะครับ เพราะขามันไปอยู่ที่เมนบอร์ดแทน อ่ะ ปิดไป ซูมออกมา แล้วไอ้ที่เมื่อกี้มันหล่นไปมันคืออะไร มันคือแอนตี้ไวรัสนะครับ ฟรี แล้วก็ คู่มือ Intel Core i3 Processor พร้อมกับโลโก้ Intel Core i3 นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปแปะเคสแปะอะไรเล่นก็ได้นะครับ CPU ก็มีประมาณนี้ ต่อมา Hard Disk ไหน วิญญาณกล่องไปไหน ไม่มีนะครับ ปกติเขาจะใส่ซองมาแต่นี่ผมแกะซองไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ตัว Hard Disk นั่นเอง ก็ไม่ต้อง unbox อะไรกัน มันก็คือ Hard Disk 1ตัว วางมาลงไป ต่อมาก็แรม เห็นนอกกล่องมันมีแค่แผงเดียว แต่แกะเอามา ซื้อ 1 แถม 1 ไม่ใช่แล้วเขาคิดราคาคูณ 2 แผงนะครับ ก็มี 2 แผงครับ เป็น4 GB 2 แผงรวมเป็น8 GB นี่นะครับ ด้านนี้เป็นหน้าตาอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็พลิกให้ดูเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ Kingston สีฟ้าสวยงาม แต่จริงๆ อยากให้ Kingston มันทำสีทองเนาะ เพราะเมนบอร์ดก็ทอง การ์ดจอก็ทองนะครับ supply ก็เหลืองๆ <laughs> ยังไงนะครับ ข้างล่างมีอะไร มี อะไรมันหล่นอีกแล้ว คู่มือนะครับ ถามว่าอ่านไหม อ่านไหม อ่านไหม ไม่อ่าน มีถั่วไหม แล้วก็สติกเกอร์ นะครับ powered by Kingston HyperX นะครับ ไม่รู้ซื้ออะไรแถมบ้างแต่นี่เอามาติดวัตถุอัดเสียงเล่นนะครับ ให้ดูเล่นๆนะครับ คือวัตถุอันนี้คือ iPhone 4 ที่ไม่เคยเปลี่ยนเคส นะครับ เอาไว้อัดเสียงทุกตอนที่ผ่านมา ก็ มันก็คือ iPhone 4 ที่เอาสติกเกอร์มาติด เคสนี้นะครับ เห็นบางคนมีเคสเป็น 10-20 เคส แต่นี่ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาเข้าแถมมาก็ใช้อยู่อันเดียวเห็นว่าแตกด้วยนะครับ นี่แตก นะครับเมื่อก่อนเป็นเคสใส ตอนนี้เหมือนเคสขุ่นแล้วนะครับลอยเต็มไปหมด แต่มันลอยไม่ได้ อย่าลอยเลย อยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นมือถือต่อไปดีแล้ว เอ้า เก็บแรมไป This is a RAM ผ่านไป เมนบอร์ด ASUS H81I Plus เปิดกล่องขึ้นมา ก็จะพบกับ ความว่างเปล่า ความว่างเปล่า บอร์ดไปไหน บอร์ดอยู่ข้างล่าง กระดาษ เมนบอร์ดไม่ดู ดูข้างล่างมันก่อน มีอะไรอีก เปิดขึ้นมา มีสาย SATA จำนวน 2 เส้น หัวงอ 1 เส้น หัวตรง 1 เส้น ด้านนี้เป็นหัวตรงนะครับ คือหัวตรงด้านหนึ่งอ่ะ อีกด้านหนึ่งมันจะมีหัวงอนะครับ เท่ากับมีหัวงอ 1 หัว หัวตรง 3 หัว แต่มีแค่ 2 เส้น ไม่ต้องงงหรอก พูดเองบางทีก็งงนะครับ แผ่นปิด I/O นะครับ อันนี้เอาไว้ติดกับเคสเวลาประกอบเครื่องนะครับ คู่มือ บอกการเซตอะไรคร่าวๆ แต่จริงๆ ประกอบแล้วก็ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ มันเซตมาให้หมดแล้ว แผ่น driver พร้อมกับ ลงมาดิ โลโก้ ASUS เอาไปแปะในเคสแปะอะไรเล่นเหมือนกัน หรือจะแปะวัตถุเสียงก็ได้ เห็นไหมโลโก้ ASUS <laughs> H81I-PLUS อันนี้เป็น Quick Start Guide ใส่ CPU ไง ใส่ Heatsink ยังไง ใส่ RAM ยังไง ต่อ Hard Disk ยังไง ต่อจอยังไง ประมาณนี้กล่องลงไป This is a main board ดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลังก็มี PS2 แบบ combo นะครับ คือจะต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ดก็ได้ USB 2 2 พอร์ต HDMI DVI VGA USB 3 2 พอร์ต USB 2 4 พอร์ต รวมแล้ว 4 พอร์ต ตรงนี้ 2 พอร์ต ตรงนี้ 2 พอร์ต Gigabit LAN แล้วก็ Audio นะครับ หูฟังลำโพง ไมโครโฟน Line In มาดูบนบอร์ดกันบ้างมีอะไร จับให้ถนัดมือ Socket CPU LGA 1150 นะครับ นี่ ก่อนซื้อออกมาจากร้านนะครับ ก่อนที่เราจะหิ้วมาจากร้าน เปิดตรงนี้เช็คนิดนึง อ้าวขางอขาล้มขาหักไหม ถ้าไม่หักก็ปิดแล้วก็ซื้อหิ้วออกมาจากร้านได้เลย แต่ถ้าเกิดขาล้มขางอขาหักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็บอกร้านเปลี่ยนตัวใหม่อะไรประมาณนั้น ฝานี้ต้องมีนะ ถ้าจะซื้อมือหนึ่ง ต่อมาก็เป็นสล็อตแรมนะครับจำนวน 2 สล็อตใส่ DDR3 ได้ใส่ DDR4 ไม่ได้ พอร์ต SATA จำนวน 4 พอร์ต 1 2 3 4 เป็น SATA 3 จำนวน 2 พอร์ต SATA 2 จำนวน 2 พอร์ต สล็อต PCI Express X16 จำนวน 1 สล็อต สามารถใส่การ์ดจอ Sound Card SSD อะไรได้หมดที่เป็น PCI Express USB 3 Front Panel USB 2 Front Panel ฐาน BIOS ชิป BIOS Capacitor Chipset อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้นี่คือ TPM นะครับ Touch Platform Module ซึ่งเราไม่ได้ใช้หรอกก็ไม่อธิบายว่ามันคืออะไร ขั้วต่อ Front Panel นะครับ ไฟ LED ลำโพงเคส แล้วก็สวิตช์หน้าเครื่อง ขั้วต่อ 24 pin จาก Power Supply ภาคจ่ายไฟ CPU แล้วก็หัวต่อไฟ CPU แบบ 4 pin ขั้วต่อพัดลม CPU อันนี้ CPU อันนี้ขั้วต่อพัดลมเคส และอันนี้ก็คือ jumper เคลียร์ CMOS นั่นเอง แล้วมีอะไรอีก นี่ขั้วต่อ Audio Front Panel นะครับ ก็คือแจ็คหูฟังไมโครโฟนหน้าเครื่องนั่นเอง และนี่ก็คือชิป Audio นะครับ ถามว่ารู้ได้ไงมันคือชิป Audio เพราะว่าสังเกตนะครับ รอบๆนี้มันมีอะไรล่ะ มันก็มี นี่นะครับ มี Audio มันก็คือต้องเป็นชิป Audio นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ชิปอะไร ชิปอะไร ชิป USB 3 ใช่ไหม ASMedia นะครับ ชิป USB 3 ส่วนชิปแลนไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เอาเป็นว่าคุยกันแค่นี้พอเรื่องชิป เดี๋ยวชิปจะหายเอา ต่อมา กล่องสีขาวเปิดออกมา ก็เจอกับสีขาว เปิดออกมาก็เจอกับโฟม พอโฟมเสร็จแล้วก็เจอกับการ์ดจอ กล่องนี้มีข้างล่างมีแต่แผ่น driver นะครับ มีแผ่น driver มาให้แค่นี้ speed 4 ตุบ กล่องนี้เราก็เอาลงไปก่อน เอาการ์ดจอวางไว้ เอากล่องลงไป แล้วก็หยิบการ์ดจอขึ้นมา unbox การ์ดจอ ASUS GTX 750 พัดลม Heatsink นะครับ สีทอง PCB สีดำ ด้านหลังมี VGA DVI HDMI แล้วก็ช่องต่อแบบ PCI Express นะครับ ถามว่าทำไมอยากให้ Kingston ทำแรมสีทอง เพราะว่าเมนบอร์ดก็ทอง การ์ดจอก็ทอง นี่ แต่ถ้าขุดทองต้องใช้ AMD ขุดทองคืออะไร คือ Bitcoin นะครับ ใส่ไปแล้วหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ เห็นไหม บอร์ดก็ทอง การ์ดจอก็ทอง ดังนั้นแรมก็ควรจะทองด้วย แต่นี่แรมสีฟ้า อ้าว ต่อมา power supply เปิดออกมา คู่มือ สายไฟ ปลั๊กไฟบ้าน น็อต โลโก้ Seasonic ถุงขนม ถุงใส่สายไฟครับ สายไฟ ถุงเอาไปใส่ของก็ได้ โฟม เอาไว้แพ็คของเวลาส่ง EMS Power Supply เอาไว้ทับกระดาษ ไม่ใช่แล้ว เอาไว้จ่ายไฟให้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ กล้อง เอาไว้ใส่ของ แล้วก็ใส่ power supply มันเองเวลาเอาไปเคลม ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ power supply ตัวนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว อีกสักนิดก็แล้วกัน สวิตช์ปิดเปิด ช่องต่อ AC ดำๆ พัดลม Fully Modular ถอดสายได้ทุกเส้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการ Quick Unbox แต่เรายัง Unbox ไม่หมดเนาะบางอย่าง หมดแล้ว Quick Unbox หมดแล้ว อ้าว ประกอบกันนะครับ ไอที่มันวางๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เราไปประกอบกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงในเคส CoolerMaster Elite 110 ประกอบแล้วมาดูกันเริ่มจากด้านหน้าเลย ด้านหน้ามันก็คือด้านหน้า เพราะมันก็คือด้านหน้า มันใส่อะไรเพิ่มไม่ได้ มันก็เหมือนเดิม ด้านข้าง มันก็คือด้านข้างเหมือนเดิม มีพอร์ตการเชื่อมต่อ USB 3 2 พอร์ตนะครับ จะเสียบ USB 2 ก็ได้ มีไมโครโฟน หูฟัง ไฟฮาร์ดดิสก์ ปุ่มรีเซ็ต แล้วก็ช่องดูดลมเข้าของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลังก็จะมี power supply จะเห็นว่าขนาดมันก็เรียกได้ว่ากินไปครึ่งเคสแล้วนะครับ ด้านล่างนี่คือเมนบอร์ด ตรงนี้ก็คือการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็มีพอร์ตต่างๆ อย่างที่พูดไปตอน Quick Unbox แล้ว ด้านนี้นะครับจะเห็นว่า power supply มันใหญ่มาก เคสตัวนี้เขาออกแบบมาว่าให้ใส่ power supply ขนาดปกติได้นะครับ มันเลยกินไปขนาดใหญ่ขนาดนี้ แต่ถ้าออกแบบให้ใส่ power supply ขนาดเล็ก ผมเชื่อว่าเคสก็น่าจะเล็กได้กว่านี้ ส่วนนี้ก็คือเมนบอร์ดนะครับแรม อันนี้คือสายไฟ CPU นะครับ 4 pin ใช้วิธีการโค้งขึ้นไปอย่างนี้ครับ เก็บสายโค้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปเสียบเข้า power supply ตรงนี้นี่เอง ส่วนสาย 24 pin ก็จะโค้งลงด้านนู้นนะครับ โค้งลงมา มาตามพื้นแล้วก็มาเสียบลงตรงนี้ ไฟฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวไปดูรูปต่อไปนะครับนี่ สายไฟฮาร์ดดิสก์นะครับ โค้งมาคู่มากับ 8 pin โค้งมาอยู่ตรงนี้มานี่นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าฮาร์ดดิสก์สาย SATA นะสาย SATA ของฮาร์ดดิสก์ก็จะโค้งคู่กับ 24 pin ลงไปที่เมนบอร์ดฮาร์ดดิสก์ถามว่าทำไมเลือกติดตรงนี้ ถ้าติดด้านข้างนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะบังพัดลมการ์ดจอ ถ้าติดตรงนี้ก็จะบังพัดลม power supply ติดตรงนี้แหละครับดีสุดแล้ว <laughs> แต่ถ้าใครจะติด 2 ตัวก็ติดไปเถอะครับ มันบังไม่มีอะไรมาก เพราะว่า supply มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่เนื่องด้วยขนาดมันเล็กนะครับ ให้ระบายอากาศได้ดีที่สุดก่อน ต่อมานะครับนี่เมนบอร์ดอีกสักรูปหนึ่ง อันนี้สายพัดลมหน้าเครื่องนะครับ เดินไปคู่กับ CPU 8 pin ไปหน้าเครื่อง ซึ่งไม่เห็นต้องแกะฝาออกมาถึงจะเห็น อันนี้สาย front panel นะครับ สายสวิตช์ LED ก็เดินไปคู่กับสายพัดลมนั่นแหละ ต่อมานี่ชัดๆ โค้งนะครับ สาย CPU 4 pin กับสายไฟฮาร์ดดิสก์อันนี้นี่นะครับ ถามว่ามันโค้งมายังไง มันโค้งลงมาอย่างนี้ครับ มันลงมาอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่คือสาย 24 pin นะครับ การ์ดจอไม่ต้องต่อไฟเพิ่ม ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสายอะไรมัน นี่คือสายไฟฮาร์ดดิสก์นะครับ supply จะอยู่ตรงนี้ มาอย่างนี้ อันนี้ที่โฟกัสได้เห็นนี่คือสาย front panel นะครับ สาย USB หน้าเคส สาย audio หน้าเคส ก็จะออกมาตรงด้านซ้ายของเคสแถวแถวการ์ดจอนะครับ แล้วก็มาโค้งเสียบลงบอร์ดตรงนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้ช่องต่อมันอยู่ตรงนี้ ต่อไปด้านนี้นะครับนี่สาย front panel นี่มันจะออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องให้ออกมา ก็ออกมาเสียบตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือการ์ดจอนะครับ การ์ดจอมันจะดูดลมเข้าจากฝาด้านซ้าย ฝาด้านซ้ายถ้าหันหน้าให้ได้หน้าเคสนะ ก็ประมาณนี้ฮาร์ดดิสก์ก็จะอยู่ข้างบน ห้อยหัวอยู่อย่างนี้ แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรฮาร์ดดิสก์มันอยู่ท่าไหนก็ได้ ท่ายากก็ได้นะครับ แต่ขอให้ยึดมันมั่นคงแค่นั้นพอ นี่นะครับ ชัดๆอีกรูปหนึ่ง ถามว่าอย่างนี้ร้อนไหมก็ร้อนบ้างนะครับ แต่ร้อนในระดับที่มันอยู่ได้นะครับ ประมาณ 70 องศาไม่เกินนี้ รูปเต็มๆพวกนี้นะครับ ไปดูได้ในเพจนะครับ ในเพจเดี๋ยวผมจะอัพไว้หลังจากวันที่อัพวิดีโอเนี่ยแหละนะครับ ไปดูกันได้ อันนี้เป็น part แรกนะครับ จะเห็นเขียนว่าฮาร์ดแวร์อยู่ part 2ก็จะเป็นซอฟต์แวร์รีวิวพวกเกม พวกอะไรการใช้งานเครื่องนี้จริงๆ พร้อมทั้งอุณหภูมิที่หลายๆท่านบอกว่าร้อนแน่นอนเคสเล็กอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะร้อนไหมยังไงสำหรับ part แรกนี้ก็จบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูต่อกัน part 2ส่วนถ้า part 2อัพแล้วเจอวิดีโอจะเห็นลิงก์คลิกไป part 2นะครับ สามารถกดได้สำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ